สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับของหมอลำใจเกินร้อย หรือแฟนคลับของสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากแฟนเพจแจ๊คกี้ผีบ่อยาก channel ทางช่อง YouTube อีกเพจหนึ่งแจ๊คกี้ใจเกินร้อยนะคะวันนี้เขาทำการแสดงอยู่วัด วัฒนา นิคม แม่นว่าแม่ วัฒนานิคม นี่คือเป็นครั้งที่สองของหมอลำใจเกินร้อยที่มาแสดงนะครับของฤดูกาลนี้ เพราะว่างานแรกเล่นไปแล้วงานลอยกระทงนะคะ มือนี้ มาเล่นนี่ เวทีก็กำลังจะเสร็จนะคะ เราเดินทางไกล ไกลแห้งเลยค่ะพี่น้องเดินทางไกลมื้อแห้งไกลไป มื้ออื่นนี่ไปร้อยเอ็ดสุวรรณภูมิ360กว่ากิโลมีซอพร้อมค่ะ วันนี้ไม่มีซอนะคะสิพาพี่น้องมาซองป๊าดออนซ่อนนี่แม่นี่แม่พี่น้องแฟนคลับเอาอย่างมาฝากเนี่ยมาเบิ่งซอยข่อยเนี่ย คุณอ่ะพี่น้องเบิ่งในของฝากของฝาก โอ้โห มีน้ำเก๊กฮวยน้ำต่างๆมีแต่ละลังนี่ บ่หน่อยขวดด้วยนี่พี่น้อง อันนี้มันหยังนี่ ขออนุญาตพี่เบิ่งนะคะโอ้ยขนมเค้กจากแฟนคลับ อุ้ย สอนแฟนคลับเพิ่นฮักหมอลำใจเกินร้อย ตอนนี้บอสก็นอนอยู่นะคะ เดี๋ยวเราสิตื่นกันมาจังหน่อยเพื่อที่จะไปบูธนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟาด ได้หยังกินมื้อนี่แม่
มื้อนี้แกงบักแข้งใส่บักทั่ว
อันนี้หมูยังนี่
หมูสิทอดใส่ห่อข้าวมื้ออื่นจ้า
โอ้หมูจะทอดใส่ห่อเขาก็เอามาหมักใช่ไหมคะ
ค่ะ
แกงบักแข้งนะคะวันนี้
แกงบักแข้งแกงบักแข้งหรือแกงอะไรพะแนงเหรอ
พะแนงบักแข้ง
พะแนงบักแข้ง ตำบักหุ่งเขาก็มีคือเก่ากับพี่น้อง ไว้บริการลูกค้าคือเก่านะคะ นี่เข้ามาเลย บรรยากาศด้านหลังเวทีเป็นสวนมันป่ามัน แม่นหยังเนี่ยน้ำฟรีติ น้ำฟรีเขามีแต่น้ำแข็งโอ้น้ำฟรีอีหลีค่ะพี่น้อง มีแต่น้ำนะคะ ถังน้ำอีหลีเสื้อแล้วบ่แม่นถังน้ำแข็งเด้ ถังน้ำ นี่สิพาพี่น้องมาเบิ่ง เบิ่งแน่เบิ่งในหม้อไหนนี่ พะแนง ป้าดได้กินหมูได้พี่น้องมื้อนี่บ่แม่นไก่ตัว
บ่แม่นไก่ค่ะหมูค่ะ
หมูนะคะมื้อนี้พี่น้องหมูล้วนๆนะคะเอาผู้ใดต้มบักเขียนี่
หมู ลานี่ล่ะ
น่าจะซุปบ่
เฮ็ดหยังก็ได้
เอา
บ่บอก
อย่างนี้พยานเฮากินน้ำพี่น้องซุปบักเขียกะกี่ที มึงแน่เพิ่นสิซุปบักเขียกินกับผัวเพิ่นสองคน
สิซุปบักเขียกินกับผัว
บ่ให้ผู้อื่นกินน้ำเลยแมันบ่
บ่
สิกินสองคนกับผัว
แน่นอน
โอ้ยมึงไงเพิ่นสิรักกินซุปบักเขียสองคนกับผัว
มาท่านกับท่าน
มาท่านกับท่านมาบ่ท่านก็เสียใจด้วย
เอาซ้ำหัวนั่นละนายมาไว้แต่เขาเจ้าใส่
ไปกินกับลูกกับตอง
อย่าว่าจังสันไปหาปากกาแลนมาเดี๋ยวนี้แล้ว
เออนั่นนั่น นั่นนั่น พุ่นน่ะโอ้ย แม่แพ้วกับสิออมหวายสู่หัวหน้ากินคือกัน อันนี้ค่อยก็จะกินหมูกระทะคือกันมามื้อนี้ข้อยจะกินแบบสามชั้นก็สิมาตั้งย่างกินอยู่ครัวนี่ให้มันหอมห่วยๆใส่แม่ครัวเบิ่ง
โอ้ย
ไปจะฆ่ากันก่อน
เออ เอาสิ
เสียใจเด้เอาละว่าหมูกระทะกับซุปบะเขียผู้ใดสิเบิดก่อนกันวะ
เอาก็ซุปเปอร์เขียนแล้ว
<laughs> ลาบงัวอีเขียวก็มีเต็มกะละมัง
อ๋อแล้วว่าอีเขียวจังไหนเดี๋ยวนี้
นี่เด้
มันเขียวบ่
แม่
โอ้ตำบักฮุงโอ้ย
ลาบ
เมนู
ว่าท่านเลย
งัวแม่ยายสวย
โอ้ยไม่สวยว่าลาบงัวสันติ
เขาเอิ้นลาบม้วยเขียว
แมน ลาบงัวอีเขียว
ได้เมนูใหม่ล่ะพี่น้องลาบงัวอีเขียว คันใส่กันไปตำบักฮุงสิบอกว่าไปลาบงัวอีเขียวมาสู้กินเนี่ย
ระวังเถอะ
นี่ก็คือบรรยากาศด้านหลังเวทีนะครับพี่น้อง
อ้อมไว้ลูกก็บ่กินกัน
โอ้ย
เพิ่นก็บ่ให้กิน แลกกันซื้อ
วันไหนอยากกินหมูกระทะเมื่อวานนี่ ยังมาถามข่อยว่ามื้อนี้บ่มีหมูกระทะบ่ว่าซั่น บ่มีแล้วซั่นดอก
ได้กินหมูวันนี้หลายแจ๊คเอ้า
จังว่ากูว่านี่แล้ว
หมูถือก็พัก
บ่แม่นดิเอาหมูถูกกับผักอีติผักแพงติ
ผักเพียงกับหมูนะครับตอนนี้ ได้กินหมูวันนี้แล้วเฮ้ายังวะ
หมูบักหลายเลย
มะเขือถุงละ550ค่ะ กะหล่ำโลละ50 บาท
ติ
บักเขือเทศโลละ120บักพริกโลละ150
เมื่อเช้าได้ไปเอาของที่เพิ่นบอกบ่
ผู้จักผู้ใดมาบอกบ่มีผู้ใดบอกแหม
บ่มีไผมาบอกเด้ ว่าบักอือคือว่าสิเอาบักอือก็ว่าแม่ว่า
อ้ายบ่ได้บอกเจ้าไปเอาติ
อืม
เราลืมเขาเราบอกไปเอาอยู่ตลาดอยู่นั่นล่ะเขาสิเตรียมไว้ให้บักฮุง40โลกับบักอือ
อืม ว่าได้ยินอยู่แหม
แต่เสียดาย เพิ่นบ่ว่าจังใดแหมก็โทรหาเพิ่นอยู่ดิ
อันบัดแจ้งเพิ่นก็ยังมาอีกอยู่ตอนสิเตยลาเพิ่นก็มาบอกอีก มาบอกกับหนูนี่ล่ะกับลูกสาวเพิ่น
ก็มันไม่อะ
มาเป็นหยังโอ๊ยเสียดายเด้บัดเนาะ ไม่เป็นไรโอกาสหน้าค่อยไปเอาใหม่ก็ได้เพื่อจะขี่รถกลับไปเอา 200กว่าโล้
โอ จ้ะ บักฮุ่งถุงละ280ขอเลียใจหลาย
กี่มันกินได้กินยาอยู่บ่มันเป็นหยังคือบ่
พุ่นอ่ะ เสียดายเนาะ บ่ได้กินแต่ว่ามันจ่อยเอาเอง
ไม่เที่ยว
มันเป็นหยังจังจ่อย
มันบ่ได้พักผ่อนบ่ได้พักผ่อน
อืมเฮาคือกัน
มันเป็นโรคมะเร็งคือได้
มะเร็งมันบ่ตายดอกมันบ่แม่นมันยิ่งนี่ข้าแต่เร่งอยู่หั่นมันบ่ตาย มันต้องยิ่งมันยังตาย
เต
เออ ข้าแต่เร่งอยู่หั่นบ่ตายจักเทื่อ
แม่กำลังถ่ายทักกับเขาให้ลูกๆเต้าๆนะคะ ส้มผักพระเอกแมนวัชระคันเมื่อคืนใช่ไหม
แม่น
พอเห็นอยู่เขาว่าต่ำมาหงเห็นพระเอกแมนขันยั่วยั่วยั่วอยู่
อันให้ถามเนี่ยเถอะค่ะตำบักหุ่งแบบตำแบบบ่ฮ้องบ่กรีดบ่กาดนี่ตำได้บ่คะ
เอาบ่ได้กรีดได้หรอเมื่อคืนไผกรีด
เด็กๆ
โอ้ยเด็กน้อยพูนน่ะกรีด
มาแล้วค่ะ อยู่ใน
เลยค่ะ อยู่ในเต็นท์ค่ะ เดินไปเลยค่ะ
เอาแล้วแม่
ซ้ำนี่เด้อพี่น้อง บาดนี้บ่าวโน้นกินข้าวทูเบิ้ง เดี๋ยวส่งเงินมาให้ 1,000
ขอบคุณครับ
ลืม ขอบคุณพี่กุ้งนะคะ ที่เหมาเครื่องดื่มให้แดนเซอร์
มาแต่ไหนนอบัดนี้เนาะ
มาได้ใส่
เต้นเย่เจ้า
มาแต่ใส่นอลูกสาวแม่รัตน์
มาตัดอ้อยบ่จ้า มาตัดกู มากูมัน มากูมันรับจ้าง
กันนั้นอยู่ข้างรถเข็นแดงก็ได้หนู
โอเคครับพี่น้อง
เพราะว่าคันหม่องนี้มันเป็นประตูรถลงเพิงเพิงรถประตูรถ